จังหวัดเลยก่อ
จังหวัดเลย เป็นจังหวัดที่อยู่ในเขตภาคอีสานตอนบน พื้นที่ส่วนใหญ่เป็นที่ราบสูง มีอากาศหนาวเย็น เป็นเมืองท่องเที่ยวที่สำคัญ รวมถึงยังเป็นแหล่งเพาะปลูกไม้ดอกไม้ประดับที่ใหญ่ที่สุดของประเทศอีกด้วย ดังคำขวัญกล่าวไว้ว่า เมืองแห่งทะเลภูเขา สุดหนาวในสยาม ดอกไม้งามสามฤดู ถิ่นที่อยู่อริยสงฆ์ มั่นคงความสะอาด
สำนักงานสหกรณ์จังหวัดเลย สำนักงานสหกรณ์จังหวัดเลย เป็นหน่วยงานในสังกัดกรมส่งเสริมสหกรณ์ กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ตั้งอยู่เลขที่ 106 ถนนเลยด่านซ้าย ตำบลกุดป่อง อำเภอเมือง จังหวัดเลย โดยมีนายอภิรักษ์ พานนูน ดำรงตำแหน่งเป็นสหกรณ์จังหวัดเลย สำนักงานสหกรณ์จังหวัดเลย มีวิสัยทัศน์ว่า สหกรณ์และกลุ่มเกษตรกรเข้มแข็ง เป็นศูนย์กลางการพัฒนา และรักษาสมดุลทางเศรษฐกิจและสังคม ในระดับฐานรากของประเทศ โครงสร้างและอัตรากำลังของสำนักงานสหกรณ์จังหวัดเลย มีข้าราชการ 30 คน พนักงานราชการ 20 คน ลูกจ้างประจำ 6 คน และลูกจ้างเหมาบริการ 8 คน โครงสร้างการดำเนินงานประกอบด้วย 1 ฝ่ายบริหารทั่วไป 4 กลุ่มงานวิชาการได้แก่ กลุ่มจัดตั้งและส่งเสริมสหกรณ์ กลุ่มส่งเสริมและพัฒนาธุรกิจสหกรณ์ กลุ่มส่งเสริมและพัฒนาการบริหารการจัดการสหกรณ์ กลุ่มตรวจการสหกรณ์ และกลุ่มส่งเสริมสหกรณ์ 1-5 พื้นที่รับผิดชอบของกลุ่มส่งเสริมสหกรณ์แบ่งเป็น 5 กลุ่มประกอบด้วย กลุ่มส่งเสริมสหกรณ์พื้นที่ 1 รับผิดชอบอำเภอเมืองเลยนาด้วง กลุ่มส่งเสริมสหกรณ์พื้นที่ 2 รับผิดชอบอำเภอหนองหินภูกระดึงผาขาว กลุ่มส่งเสริมสหกรณ์พื้นที่ 3 รับผิดชอบอำเภอวังสะพุงภูหลวงเอราวัณ กลุ่มส่งเสริมสหกรณ์พื้นที่ 4 รับผิดชอบอำเภอเชียงคานปากชมท่าลี่ กลุ่มส่งเสริมสหกรณ์พื้นที่ 5 รับผิดชอบอำเภอภูเรือด่านซ้ายนาแห้ว ปัจจุบันสำนักงานสหกรณ์จังหวัดเลย ให้การส่งเสริมดูแลกำกับ และสนับสนุนสถาบันเกษตรกรในจังหวัดเลย จำนวนทั้งสิ้น 212 แห่ง แบ่งเป็น สหกรณ์ 130 แห่ง ดำเนินงาน 59 แห่ง หยุดดำเนินงาน 6 แห่ง อยู่ระหว่างการชำระบัญชี 65 แห่ง กลุ่มเกษตรกร 82 แห่ง ดำเนินงาน 50 แห่ง หยุดดำเนินงาน 6 แห่ง อยู่ระหว่างชำระบัญชี 26 แห่ง สหกรณ์ในจังหวัดเลยมีทั้งหมด 5 ประเภทได้แก่ สหกรณ์ภาคการเกษตร 93 แห่ง สหกรณ์ออมทรัพย์ 13 แห่ง สหกรณ์บริการ 18 แห่ง สหกรณ์ร้านค้า 4 แห่ง และสหกรณ์เครดิตยูเนียน 2 แห่ง การดำเนินงานของสหกรณ์มีปริมาณธุรกิจรวม 14,000 ล้านบาทเศษ ในส่วนของกลุ่มเกษตรกรในจังหวัดเลย มีทั้งหมด 4 ประเภทได้แก่ กลุ่มเกษตรกรทำนา 11 แห่ง กลุ่มเกษตรกรทำสวน 33 แห่ง กลุ่มเกษตรกรทำไร่ 34 แห่ง และกลุ่มเกษตรกรเลี้ยงสัตว์ 4 แห่ง และในปีที่ผ่านมามีปริมาณธุรกิจรวม 91 ล้านบาทเศษ สำนักงานสหกรณ์จังหวัดเลย กรมส่งเสริมสหกรณ์ได้ตระหนักถึงความสำคัญในฐานะหน่วยงานส่วนภูมิภาค ที่มีภารกิจในการส่งเสริมพัฒนาสหกรณ์และกลุ่มเกษตรกร ด้วยความมุ่งมั่นและการบูรณาการร่วมกันของทุกหน่วยงานของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ในจังหวัดเลย โดยมีผลการดำเนินงานตามนโยบายของรัฐบาล นโยบายกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ และนโยบายกรมส่งเสริมสหกรณ์หลายโครงการ เช่น ด้านการกำกับดูแลตรวจสอบและคุ้มครองระบบสหกรณ์ เพื่อให้สอดคล้องกับกฎหมายสหกรณ์และกฎหมายทั่วไป ทำให้สหกรณ์เกิดความเข้มแข็ง มั่นคง สร้างความเชื่อมั่นให้กับสังคม และเป็นที่พึ่งของมวลสมาชิกได้อย่างยั่งยืน ในแต่ละปี นายทะเบียนสหกรณ์ได้มีการแต่งตั้งข้าราชการเป็นผู้ตรวจการสหกรณ์เพื่อเข้าตรวจสอบกิจการและฐานะทางการเงินของสหกรณ์ ด้านการแนะนำส่งเสริมและบูรณาการโครงการร่วมกับหน่วยงานภายนอก โครงการประกวดการบันทึกรายงานประชุม และการบันทึกบัญชีของสหกรณ์นักเรียนในจังหวัดเลย ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2564 มีโรงเรียนเข้าร่วมโครงการจำนวน 8 โรงเรียน ทั้งนี้ได้มีโอกาสรับเสด็จสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทรงติดตามความก้าวหน้าการดำเนินงานของโครงการพระราชดำริ และกิจกรรมสหกรณ์นักเรียนโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดน ผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ออนไลน์ จำนวน 2 โรงเรียนได้แก่ โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนฮิวมาพาเบิล ตำบลเชียงกลม อำเภอปากชม จังหวัดเลย และโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนบ้านนานกปีด ตำบลห้วยบ่อซืน อำเภอปากชม จังหวัดเลย โครงการฝึกอบรมให้ความรู้ตลาดนำการผลิตให้เกษตรกรภายใต้การส่งเสริมพัฒนาอาชีพ และการตลาดภายใต้การจัดที่ดินทำกินให้ชุมชน ตามนโยบายรัฐบาล ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2564 มีเกษตรกรที่ได้รับการจัดสรรที่ดินทำกินในพื้นที่คทช.และเกษตรกรในพื้นที่ป่าสงวนแห่งชาติ ป่าภูห้วยหมาก ป่าภูทอก และป่าภูบ่อบิด จำนวน 366 ราย การช่วยเหลือสนับสนุนเงินอุดหนุนและการกระจายสินค้าผลไม้ให้กับสหกรณ์และกลุ่มเกษตรกร โครงการปรับโครงสร้างการผลิต การรวบรวม และการแปรรูปของสถาบันเกษตรกร เพื่อรองรับผลผลิตทางการเกษตร ภายใต้พรก.เงินกู้โควิด -19 ได้สนับสนุนเงินอุดหนุนให้กับสหกรณ์จำนวน1แห่ง เพื่อจัดหาครุภัณฑ์สิ่งก่อสร้าง งบประมาณทั้งสิ้น 437,900 บาท โดยรัฐบาลอุดหนุน90%และสหกรณ์สมทบเงิน10%ของวงเงินจัดจ้างทั้งหมด สำหรับการกระจายผลไม้ของสถาบันเกษตรกร สำนักงานสหกรณ์จังหวัดเลย ได้ช่วยเหลือเครือข่ายสหกรณ์ในพื้นที่จังหวัดระนอง กระจายมังคุดปริมาณ 3.5 ตัน มูลค่า 87,500 บาท การช่วยเหลือและสนับสนุนเงินกู้ดอกเบี้ยต่ำให้กับสหกรณ์และกลุ่มเกษตรกร กองทุนพัฒนาสหกรณ์ได้อนุมัติเงินกู้ให้กับสหกรณ์ต่างๆ ทางด้านการหมุนเวียนในการดำเนินธุรกิจ และการลงทุนในทรัพย์สิน จำนวน 11 แห่ง 12 สัญญา จำนวนเงิน 23 ล้านบาท เงินกองทุนสงเคราะห์เกษตรกร โครงการสร้างความเข้มแข็งให้กับกลุ่มเกษตรกร เพื่อเข้าถึงแหล่งเงินทุนในการผลิตและการตลาด เป็นเงินกู้ยืมปลอดดอกเบี้ย เพื่อเป็นเงินทุนหมุนเวียนในการดำเนินธุรกิจของกลุ่มเกษตรกร ได้รับอนุมัติเงินกู้ 12 แห่ง เป็นเงิน 8.1 ล้านบาท โครงการลดดอกเบี้ยเงินกู้ให้เกษตรกรสมาชิกสหกรณ์กลุ่มเกษตรกร มีสหกรณ์และกลุ่มเกษตรกรเข้าร่วมโครงการทั้งสิ้น 17 แห่ง มีสมาชิกสหกรณ์กลุ่มเกษตรกรเข้าร่วมโครงการ 11,398 ราย มูลหนี้ต้นเงินทั้งสิ้น 1,275 ล้านบาทเศษ เป็นเงินชดเชยดอกเบี้ยที่ได้รับการจัดสรรแล้ว 17 ล้านบาทเศษ ซึ่งสถาบันเกษตรกรที่เข้าร่วมโครงการได้จ่ายเงินถึงสมาชิกทุกคนแล้ว โครงการพัฒนาศักยภาพการดำเนินธุรกิจของสหกรณ์และกลุ่มเกษตรกร โดยแบ่งเป็น 2 โครงการ 3 กิจกรรม ในเป้าหมาย 6 สหกรณ์ 2 กลุ่มเกษตรกร ซึ่งสามารถทำให้สหกรณ์กลุ่มเกษตรกรที่เข้าร่วมโครงการ มีแผนพัฒนาศักยภาพและเพิ่มขีดความสามารถในการดำเนินธุรกิจ และยังมีแผนบริหารจัดการสินค้า เพื่อใช้เป็นหนทางการดำเนินงานของสหกรณ์และกลุ่มเกษตรกรในปีบัญชีต่อไป การขับเคลื่อนนโยบายกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ โครงการนำลูกหลานเกษตรกรกลับบ้านสานต่ออาชีพการเกษตร เป็นจุดเริ่มต้นของคนรุ่นใหม่ สร้างแรงจูงใจให้กลับมาทำการเกษตรที่บ้านเกิด สามารถสร้างรายได้ และสร้างความมั่นคงในการประกอบอาชีพ แม้ว่าในปี 2564 การดำเนินงานของสหกรณ์และกลุ่มเกษตรกร ส่วนใหญ่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 สำนักงานสหกรณ์จังหวัดเลย และส่วนราชการในจังหวัดเลย ยังมุ่งมั่นในการปฏิบัติงานอย่างเต็มกำลังความสามารถ เพื่อแก้ไขและบรรเทาปัญหาความเดือดร้อนของสมาชิกสหกรณ์ อีกทั้งในการดำเนินงานที่ผ่านมา ได้ตระหนักถึงยุทธศาสตร์ชาติ ในการขับเคลื่อนงานด้านเกษตรกรรม การตลาดนำการผลิตมาใช้ขับเคลื่อนงานอีกด้วย สำนักงานสหกรณ์จังหวัดเลย มุ่งมั่นในการส่งเสริมและพัฒนาสหกรณ์และกลุ่มเกษตรกร ให้มีความเข้มแข็ง สามารถก้าวข้ามผ่านวิกฤตเศรษฐกิจครั้งนี้ไปได้ ทั้งในด้านการบริหารจัดการองค์กร การดำเนินธุรกิจ การกำกับดูแลให้อยู่ในกรอบของกฎหมาย และพร้อมเดินหน้าขับเคลื่อนงานด้านสหกรณ์ เพื่อให้สหกรณ์เป็นที่พึ่งของสมาชิกและชุมชน เพราะเราคือความหวังของเกษตรกร